เรื่องของเงินหมื่นกันบ้างค่ะ พาไปดูที่จังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งประชาชนต่างก็ดีใจเป็นอย่างมาก ไปเบิกเงินหมื่นกันตั้งแต่เช้าเลย ก็ดีใจที่ได้เงินจากนโยบายรัฐบาล โดยจะนำเงินไปต่อยอดค้าขายและทำทุนค่ะ ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการเงินหมื่นฟื้นฟูเศรษฐกิจเฟส 2 แก่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และจ่ายเงินงวดแรกแก่ผู้มีความพร้อมในวันนี้ โดยช่วงเช้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาลองจังหวัดแพร่ มีประชาชนทยอยกันมารอที่ธนาคารเพื่อเบิกเงิน ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ
นายปังชัยธรรมอายุ 67 ปี พร้อมด้วยนางชุมชัยธรรมอายุ 64 ปีครับสองสามีภรรยาชาวตำบลแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่ ประกอบอาชีพค้าขายก็เดินทางมาที่ธกสเหมือนกัน โดยมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตั้งแต่เช้าครับเพื่อถอนเงินที่รัฐบาลโอนให้ ก็บอกว่าดีใจมากที่ได้รับเงินหลังจากที่รอคอยมานานสำหรับเงินที่ได้ก็จะเอาไปต่อยอดนะครับโดยรอบที่แล้วสามีได้รับก็นำเงินไปทำรถพ่วงข้างเพื่อค้าขาย โดยจะนำเงินที่ได้รับมาไปซ่อมรถเปลี่ยนจากระบบสตาร์ทเท้าเป็นสตาร์ทมือ เนื่องจากมีอายุมากแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะนำไปเป็นทุนต่อยอด ก็อยากขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือคนยากจนให้มีทุนได้ต่อยอดในอาชีพนั่นเองครับ
บรรยากาศในจังหวัดแพร่ทั้ง 8 อำเภอก็คึกคักเป็นอย่างมากค่ะ แต่น้อยกว่ารอบแรกเนื่องจากว่ามีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้หลายธนาคาร และหลายพื้นที่ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการให้บริการอย่างครบครัน จึงทำให้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะ
คุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน จัดแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชน ส่งเสริมให้เด็กเล็กเด็กนักเรียนและก็ชาวบ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน นายรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชน ประชาชนที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบจัดขึ้น โดยมีนายมงคลหมื่นอภัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบนำผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ชาวบ้านในตำบลทั้ง 17 หมู่บ้าน รวมถึงนักเรียนนักศึกษารวม 1,000 คนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ โดยเริ่มการแข่งขันกีฬาบางประเภทตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา และมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ ซึ่งมีการแข่งขันกรีฑาเปตองฟุตบอล 7 คน และวอลเลย์บอลครับ
สำหรับการแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนประชาชนก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพพลานามัย และยังสร้างความสามัคคีในหมู่บ้านและชุมชนด้วยค่ะ
จากเรื่องไฟป่าแล้วนะครับ ต้องบอกว่าจังหวัดภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่เกิดปัญหาฝุ่นควันกันทุกปีนะครับ โดยเฉพาะเชียงรายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มี PM 2.5 นะครับ ซึ่งจากการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีการใช้ศาสนามาร่วมในการแก้ปัญหาด้วย ซึ่งที่วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีครับ มีแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและ PM 2.5 โดยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะครับ ไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ พระพุทธรูปปางตรัสรู้หน้าตักกว้าง 10.09 เมตร สูง 15.1 เมตร ที่ประดิษฐานอยู่ณจุดชมวิว บนวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงราย หลังจากโครงการพัฒนาป่าไม้พระสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2548 ที่พระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโช ที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีได้ร่วมกับชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปลี่ยนแปลงพื้นที่ภูเขาหัวโล้น ซึ่งใช้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว และเสียหายจากการเผาหาของป่า ให้กลับมาเป็นป่าที่เติมเต็มชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เดิมดอยอินทรีเป็นพื้นที่ที่เกิดการเผาป่าล่าสัตว์ และเก็บของป่าในทุกช่วงฤดูหนาวถึงฤดูร้อน ส่งผลกระทบให้เกิดฝุ่นควันและ PM 2.5 แต่จากการสร้างความเข้าใจและร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการพิทักษ์และดับไฟป่า การก่อสร้างฝายเพื่อแก้ปัญหาแหล่งน้ำให้กับชาวบ้าน พลิกฟื้นพื้นที่เขาหัวโล้นเดิมให้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตบนดอย ป่าที่ชาวบ้านร่วมกันปลูก และสามารถมาเก็บผลผลิตจากพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ทำให้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันบรรเทาลงอย่างต่อเนื่อง
ตอนแรกๆก็ไม่เห็นด้วยเพราะอาชีพหลักเขาก็จะปลูก พืชเชิงเดี่ยวนะฮะก็จะปลูกสับปะรดปลูกเนี่ยฮะ มันสำปะหลัง แล้วก็ พวกแถบนี้ก็จะมีมันสำปะหลังอ้อย แล้วก็สับปะรดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับซึ่ง เป็นพืชเชิงเดี่ยวซึ่งมีอันตราย มากๆเลยต้องเผาต้องทุกปีต้องทำกันอย่างนี้เป็นสูตรตายตัวนะฮะแล้วก็พอพระอาจารย์วิบูลย์ นำโครงการต่างๆเข้ามา ตอนปัจจุบันนี้ก็เห็นด้วยกันหมดเพราะทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากผืนป่า
หอดูไฟที่ตั้งอยู่บนดอยอินทรีสูงจากระดับน้ำทะเล 900 เมตร คืออีกหนึ่งความร่วมมือในการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันของจังหวัดเชียงราย กับวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีที่ช่วยเก็บข้อมูลเก็บภาพ 360 องศาจากมุมสูงของเขตตัวเมืองเชียงราย เพื่อรายงานสถานการณ์จุดความร้อนตลอด 24 ชั่วโมง ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่ารวมถึงมีความร่วมมือจากฝ่ายความมั่นคงในการแก้ไขปัญหาไฟป่าโดยใช้กำลังทหารชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าดับไฟป่าและนักศึกษาวิชาทหารเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ถึงความอันตรายของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดจากการเผา
ให้เข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งคือเราจะเน้นนะครับเราจะไม่บังคับใช้กฎหมายเราจะใช้สร้างการรับรู้ นะครับ ให้ ขอความร่วมมือ นะครับ ในช่วงนี้อันนี้ถือว่าเป็นกำลังทางภาคพื้นดิน ถ้าหากในช่วงที่เกิดเหตุ อย่างเช่นกรณีที่มีไฟป่าตรงเกิดขึ้นตรงจุดใดจุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่าสภาพภูมิประเทศนะครับที่พุทธอุทยานดอยอินทรีนี้จะเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน นะครับกำลังพลบางส่วนทางภาคพื้นดินเนี่ยอาจจะได้เคลื่อนย้ายเคลื่อนด้วยเท้านี่ไปสักระยะหนึ่งตรงจุดหนึ่ง แต่กรณีที่ เป็นจุดที่สูงชันยกตัวอย่างจุดที่ทางผู้สื่อข่าวยืนอยู่ณตรงนี้นะครับ ไม่มีกำลังพลเคลื่อนเท้าเข้ามาได้ เราก็จะมีกำลังทางอากาศสนับสนุน
ในปี 2568 จังหวัดเชียงรายตั้งเป้าแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยลดพื้นที่เผาไหม้จากค่าเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังลง30%เหลือ 160,000 ไร่เศษ ลดจำนวนวันที่มีค่า PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมเหลือ 56 วัน ลดจุดความร้อนฮอตสปอตลง30%จากค่าเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังเหลือ 3,624 จุด และลดค่าเฉลี่ย PM 2.5 เหลือไม่เกิน 42.18 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งได้ปรับลดจำนวนวันห้ามเผาเด็ดขาดให้อยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ลดลงจากปีก่อน โดยใช้ชุดข้อมูลทางสถิติในการกำหนดวันที่ห้ามเผา
ว่าปีนี้ช่วงระยะเวลาการควบคุมเข้มข้นเนี่ยก็ควรที่จะเหลือแค่61 วันก็คือตั้งแต่ 1 มีนาคม ซึ่งดูจากตัวเลขดูจากสถิติ 3 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาว่า ตัวกราฟเนี่ยมันเริ่มพุ่งขึ้นสูงเมื่อไหร่ทั้งจุดความร้อนและค่าคุณภาพอากาศนะครับเพราะ ที่ผ่านมาเราประกาศตั้งแต่ บางปีเราก็ประกาศตั้งแต่1 กุมภานะครับบางปีก็เริ่มตั้งแต่ 15 กุมภาแต่ช่วงที่เราประกาศตั้งแต่ 1 กุมภาหรือภายในกุมภาเนี่ยค่าคุณภาพอากาศมันอยู่ในสภาวะที่เอาง่ายๆคืออยู่ในค่าเฉลี่ยที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือจุดความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงเกินที่เราจะควบคุมไม่ได้
ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนและเชื่อมโยงกันในหลายมิติ ซึ่งสิ่งที่สามารถช่วยแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันได้อย่างชัดเจนคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงศาสนา ที่จะสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับพื้นที่ทำกิน ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการรักษาและฟื้นฟูผืนป่า ที่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ไปตลอดกาล มิ่งสิทธิ์เชี่ยวผานิชถ่ายภาพธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน